จะเอาเอา เราจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย ครับ วันนี้ผมจะ มาเล่นเกมที่ชื่อว่ารอยยิ้มติดเชื้อ เราจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันไปได้หรือไม่ เราไปรับชมกันเลย นะครับ มาถึงก็เจอร้านเบคอนเลยครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย what โอ้ โอ้ what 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 โอ้ไม่นะ ไม่ นี่แน่ มาครับ มาครับ โอ้ย มาครับ รีบมา รีบแล้วครับ รีบผมรีบเลย รีบวิ่งเลยครับ นี่เราจะเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนะ โดยเราเล่นจะจะเป็นเราจะเปลี่ยนโหมดเกมให้กลายเป็นโหมดเกมนี้ครับ นั่นคือโหมด โหมดเอาชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันนั่นเอง เราเรียกว่ารอดไหม นั่นไงโดนมีดขาดคาตายเลย มีด ตายเลยนั่นไง กด โอ้ ทาโก้นี่หว่าเอ้ย เอาทาโก้ขึ้นมา เอา นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ไม่โดนใช่ไหม เรียบร้อย เรียบร้อยฮะ กระโดดตรงนี้ยังไง เรียบร้อยครับ ผมกระโดดได้ พอหนึ่งร้อยวัน ครับ โอ้ ไปแล้ว ถึงแอปที่ที่เราสามารถตัดภาพกันได้ครับ นั่นคือแอป แอป CapCut ครับ มันคือแอป เราสามารถตัดต่อคลิปหรือทำอะไรได้หมดนะครับ ใช่ฮะ ตัดต่อคลิปที่ผมทำไปเนี่ยเนี่ยได้หลายอันครับ ผมทำไว้ทุกอย่างเลย ขอหลบนะเรียบร้อย แล้วกูโดนอะไรเนี่ย กูโดนบ้าอะไร